พาดวงใจที่มันเปลี่ยวเหงาออกไปเผชิญโลกความเป็นจริง แล้วฉันนั้นก็ตัดสินใจจะออกเดินทางเพื่อตามหาคำตอบ แม้ผลลัพธ์จะเป็นเช่นไรก็ปล่อยมันไป เก็บเสื้อผ้าใส่ในกระเป๋าเดินทางออกไปด้วยใจเทาๆ ความทรงจำที่เคยมีเราแบกมันไปทิ้งไว้ตรงกลางทาง ฉันได้พบผู้คนมากมายระหว่างเดินทางเพื่อตามหาคำตอบ เรื่องทุกข์ร้อนภายในหัวใจก็เริ่มจางไป ทำให้ได้รู้โลกที่ไม่มีเธอ
ตอนนี้นะคะเราก็
ที่ฉัน
กำลังเข้าอุโมงค์ค่ะ
พบเจอ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ยังมี
ก็
มากมายที่ต้องค้นหา
เฉยๆครับ
เราเติมเราก่อนนะคะ จะถึงแล้ว
ปล่อยอารมณ์ความโศกเศร้าเสียใจ เดินทางไปกับคราบน้ำตาก็ยังดีกว่า ต้องจมอยู่กับเรื่องราวในใจ การเดินทางช่วยทำให้ฉันเปลี่ยนแปลงจิตใจให้มีพลัง วันเวลาแห่งความผิดหวังกลับกลายเป็นเพียงเรื่องธรรม
สวัสดีครับวันนี้พบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ
ดา
วันนี้พวกเรามาทริปที่
ฉันได้พบผู้คนมากมายระหว่างเดินทางเพื่อตามหาคำตอบ
ดอยขุนตาลนะครับ ซึ่งดอยนี้เป็นเอกลักษณ์ที่มีอุโมงค์ยาวที่สุดของประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นดอยที่ ไม่ได้สูงที่สุด
เรื่องทุกข์ร้อนภายในหัวใจก็เริ่มจางไป
แล้วก็จะขึ้นนะครับ เราไปพบกันที่บนดอยนะครับ
ทำให้ได้
RS DJ.
ฉันนั้นได้ค้นพบเจอ ยังมีอะไรอีกมากมายที่ต้องค้นหา ปลดปล่อยอารมณ์ความโศกเศร้าเสียใจ เดินทางไปกับคราบน้ำตาก็ยังดีกว่า ต้องจมอยู่กับเรื่องราวในใจ
ตอนนี้เราจะมาสัมภาษณ์ทีละคนนะครับ เป็นไงบ้างครับขึ้นมาถึงครึ่งทางครับ
บอกปิ๊ก รับ
แล้วเจเนตี้นะครับเป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยแต่สู้
ไม่ต้องพูด ครูพลอยไม่ไหวเลยลงไปรอด้านล่างค่ะ
ได้ครึ่งทางนะครับ เป็นไงบ้างครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ
อิดค่ะ
ทำให้ได้รู้โลกที่ไม่มี
ไม่ต้องพูด
เธอ
ต่อมาครับ
โลกที่ฉันนั้นได้ค้นพบเจอ
หน่อย
ยังมีอะไร
เป็นไงบ้างครับขึ้นมาครึ่งทางครับ ต้องมาสัมภาษณ์คนนี้ครับ เป็นไงบ้างครับ
บอกว่า เหมือนเจอผู้ชายอะค่ะ หัวใจเต้น136 เหนื่อยมากเหนื่อย
โอเคนะครับ งั้นเรามาเจอกันที่ยอดหนึ่งเลยนะครับ
มิงกะลาบะ สบายดี
โมสตา
ฮัลโหล
Happy birthday to you.
อธิษฐานตัวเอง อธิษฐานตัวเอง ไปอธิษฐานตัวเอง
ตาที
แต่ลงร้อยเด้อ
อธิษฐาน ขอหมัก Happy birthday ค่ะปลาวา
ทำให้ได้รู้โลกที่ไม่มีเธอ โลก
ตอนนี้นะครับ เราอยู่ใกล้ถึงยอดหนึ่งครับ เป็นขาลงนะครับ ซึ่งข้างบนผมไปแล้ว ลืมถามครับ ก็ตอนนี้กำลังจะลงไปนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันตอนปิดคลิปข้างล่างนะครับ
ครับ
ตอนที่สถานี
โศกเศร้าเสียใจ เดินทางไปกับคราบน้ำตาก็ยังดีกว่า ต้องจมอยู่กับเรื่องราวในใจ ปลดปล่อยอารมณ์ความโศกเศร้าเสียใจ เดินทางไปกับคราบน้ำตาก็ยังดีกว่า ต้องจมอยู่กับเรื่องราวในใจ ลมทะเลกลิ่นดินภูเขาอาจทำให้ลืมเรื่องราวเก่าๆ